ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของพี่กุ๊กนะคะวันนี้เราจะมาบินโดรนตรงนู้น ที่เขาบอกว่าเป็นคฤหาสน์ร้างเฮ้ยไม่ใช่ตรงนู้นดิตรงแถวนี้นะคะเขาบอกว่ามีคฤหาสน์ร้างที่มี ผียายอะผียายหรือว่าปีศาจอะไรก็ไม่รู้อะที่มันเหมือนยายหน้าตาท่าทางน่ากลัวแล้วก็ถือไม้เฮ้ยถือไม้นี่ไม่ใช่ตุงตุงนะคะตุงตุงซาฮูราเนี่ยไม่ใช่หน้าเหมือนยายนะวันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันที่คฤหาสน์ร้างนี้ก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วไปเลยโอเคทุกคนตอนนี้นะคะพี่ก็บินโดรนมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วโอ้ยไหนอะคฤหาสน์ที่เขาบอกอะ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ตรงนี้ดิเดี๋ยวเราบินโดรนขึ้นสนามก่อนนะเราก็ไล่ๆดูไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เฮ้ยแต่ว่ากลางวันแสกๆนี้มันจะมีเหรอคะ เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้นะเราบินเฮ้ยนี่มันรถอะไรอะ เออเหมือนรถไถอะไรเลยอะโอ้รถทำสวนรถตัดหญ้าทุกคนโอ้โหแสดงว่าที่นี่เป็นคฤหาสน์ใหญ่อยู่นะแถวนี้มีรถตัดหญ้าด้วยโอ้อะไรตก อะไรตกหลังรถ รถเป็นปีศาจอะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะขอซูมดูแป๊บนึง เอาไม่ใช่ น่าจะเป็นของที่เขาทำตกไว้เฉยๆละมั้ง อุ้ยทุกคนตกใจหมดเลยหรือว่าปีศาจอยู่ในนี้ไม่หรอกโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมกันก่อนนะคะโอเคไปหาคฤหาสน์กันโอเค เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราบินโดรนอีกฝั่งหนึ่งมาเจอคฤหาสน์เรียบร้อยแล้ว หลังใหญ่มากหลังแบบโตแบบโอ้โหนี่มันคฤหาสน์แบบ ฝรั่งแบบอลังมากเลยอ่ะนี่แหละมั้งนี่นี่นี่ที่เขาบอกว่าเป็นบ้านผีสิงไปเลยนะคือตอนนี้เราเหมือนบินโดรนคฤหาสน์บ้านผีสิงทุกคน เดี๋ยวนะเราซูมดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มีอะไรที่มันแบบว่าน่ากลัวแวบๆแวบๆหรือเปล่าเฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคนความหลอนนี่คือแบบเอาไปสิบกะโหลกเลยนะที่ตรงนี้คือแบบว่า มันเป็นคฤหาสน์ที่แบบว่าเก่าอ่ะไม่ใช่คฤหาสน์ร้างที่แบบว่าทำความสะอาดนะคะแต่เป็นคฤหาสน์เก่าเลย แต่หญ้าก็ไม่ได้รกมากนะ โหถ้าหลังนี่ขายนี่น่าจะราคาแรงมากเลยนะแต่ว่าดูสิเข้าขายไม่มีใครมาซื้อเลยทุกคนลองดูซูมดูนะตรงหน้าต่างนะ อืมเฮ้ยก็ไม่มีอะไรอ่ะเฮ้ยมีอะไรมุมขวามุมซ้ายเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรแวบๆพี่กูมั่วหรือเปล่าโอ้เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะพี่กูบินโดรนมาตรงที่บ้านที่เป็นจั่วแบบเป็นบ้านทรงสวยมากพี่กูว่าตรงนี้นะมันต้องมีความลับอะไรแน่นอนเพราะตรงนี้เป็นคฤหาสน์ที่รู้สึกว่ามีคนขายนะแต่แบบขายไม่ออกอะมันเพราะว่ามันมีผีนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะพี่กูบินโดรนมาดูด้านหน้าของคฤหาสน์นะคะเรามองดู <gasps> ดูชั้นหนึ่งนี่ทุกคน <gasps> มันเหมือนมีตัวอะไรที่มันแบบยืนอยู่ตรงนั้น <gasps> หรือจะบอกนะนี่คือวิญญาณปีศาจ ที่เขาพูดถึงอะ <gasps> ทุกคนทุกคนตอนนี้เดี๋ยวนะใช่ใช่ไหมพี่กูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม <gasps> มันเดินไปแล้วเดี๋ยวนะถ้าทางแบบนี้มันเหมือน ใครนะ ยังไม่รู้อ่ะใครรู้ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปบินโดรนกันต่อโอเค ทุกคนทุกคนตอนนี้พี่กุ๊กกุ๊กบินโดรน ไปจุดอื่นแล้วนะคะโอเคไปมุมบ้านเพื่อตามหาปีศาจเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเดินฟุบเข้าไปเราลองดูรอบบ้านก่อนนะเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเขาจะรู้ว่าเรามาเยือนแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยเหมือนเขารู้อ่ะเฮ้ยน่ากลัวโอเค ทุกคนตอนนี้นะเราอ่ะตั้งใจที่จะแบบว่าเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะอันนี้เป็นด้านหลังของปราสาทอุ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ซูมดูก็ไม่มีอะไรนะคะตรงนี้เป็นประตูที่เขาแบบปิดกันทึบมากปิดแบบว่าล็อกแบบว่าไม่ให้ใครเข้าใครออกได้เลยอ่ะ เฮ้ยไม่ให้คนเข้าใครออกสิ หรือว่าเขากักขังวิญญาณนะเออก็เป็นไปได้นะ พี่กูว่าเหมือนอัน feel แบบกักขังวิญญาณไม่ให้วิญญาณร้ายที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันได้ออกมาเออเฮ้ยทุกคนดูเดี๋ยวเราลองดู เมื่อกี้มันอยู่ตรงชั้นหนึ่งนะทุกคนนะถ้าดูไม่ผิด มันมีตัวหนึ่ง มันเป็นแบบเหมือนเป็นผู้หญิงอะที่แบบคุณยายอะทุกคน เฮ้ยอะไร อะไรแบบๆเหมือนเป็นผู้ผู้หญิงที่เป็นคุณยายแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวนะคะ ใส่ชุดสีขาวที่มันเป็นชุดเดรสกระโปรงแล้วก็หน้ามันน่ากลัวมากอะเดี๋ยวนะพี่กูไม่แน่ใจว่าแบบว่ามันคือใครอะเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่แถวนี้ก็แบบว่าหญ้าไม่ได้รกมากนะเหมือนจะมีคนมาตัดตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีใครมาอยู่เฮ้ยอะไรทางซ้าย เฮ้ยอะไรทางขวา เฮ้ยทุกคนนี่ก็วันแสกๆนะคือถ้าเราบินโดรนตอนกลางคืนนี่ไม่อยากจะคิดเลยอะว่าพี่กูจะเจออะไรที่แบบว่าน่ากลัวกว่านี้ถ้ามัน jump scare เฮ้ขึ้นมานี่ทำยังไงเนี่ยโอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวนะเราบินโดรนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกเห็นต้นไม้พี่กุ้งก็นึกว่าผีนะตกใจไปเรื่อย โอเคตอนนี้เราบินโดรนตรงมุมคฤหาสน์ปราสาทผีสิงเรียบร้อยขอเรียกว่าผีสิงเลยแล้วกันนะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นผีหรือเปล่าเพราะมันก็หายตัวไปปุ๊บอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองบินขนาบดูนะคะอันนี้เป็นประตูด้านหลังทุกคนตอนนี้ตรงนี้เป็นประตูด้านหลังนะเราลองดูว่ามีอะไรที่แบบว่ามันโผล่มาหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนมันจะรู้กันมาเยือนของเราเลยพี่กูเริ่มแบบกลัวนิดนึงแล้วนะเฮ้ยถ้ามันแหว่ขึ้นมานี่คือแบบตัวใครตัวมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเราค่อยๆขยับดูนะคะตรงอันนี้เป็น เฮ้ย ทุกคน นั่นมัน ผี ยายแกรนนี่ ทุกคนเรารอพอดภาพนี่มันยายแกรนนี่แล้วก็ข้างๆก็เป็น แกรนปาเหรอ เป็นคุณตา ตาแกนี่ เป็นคู่ผัวเมียตายายผี เดี๋ยวมาดูกันต่อมันแบบโอ้ยทุกคนน่ากลัวมากแล้วไม้ที่มันถือมันเป็นไม้ที่ชุ่มเลือดแล้วตามันถืออันเนี้ยที่ตัดหญ้ารู้แล้วว่าทำไมแถวนี้มันไม่มีหญ้าเลย อันนั้นเราซูมเข้าไปนิดนึงดีไหมเฮ้ยมันคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม <gasps> ทุกคนนี่เป็นภาพจากภาพของยายแกรนนี่ที่ปราสาทผีหลอน <gasps> มันหายตัวไปแล้ว โคตรน่ากลัวเลยอะเฮ้ยเสียงอะไร ทุกคนเดี๋ยวใจไม่ดีมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตอนนี้นะอย่าเราเจอยายแกรนนี่ที่ปราสาทผีหลอนแล้ววันแล้วตอนนี้พี่กุ๊กก็หลอนมากเลยมาดูกันต่อ เฮ้ย โอ้ยทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเพื่อที่จะแบบว่า ดูนะคะว่ารอบนี้รอบเข้ามันมีอะไรบ้างมีคนบอกว่ามันเป็นแค่ผียายนะแต่ว่าพี่กูรู้สึกว่ามันมีมากกว่านั้นเป็นผีตาด้วยละหนึ่งเออไม่ใช่หนึ่งอะมีมากกว่าสองไม่ใช่ทำถึงนะคะเขาเรียกว่าทำเกินเด้อเฮ้ยโอเคเฮ้ยทุกคนทุกคนตื่นเต้นมากอย่าลืมกด subscribe นะคะโอเคเฮ้ยเฮ้ยทุกคนตื่นเต้นมากเราจะได้มาดูอะไรที่มันหลอนๆกันอีกนะคะเฮ้ยทุกคน มันแบบน่ากลัวมากเลยปราสาทผีหลอนแห่งนี้ มา เฮ้ยทุกคนมีตัวอะไรวิ่งออกมาจากบ้าน กลางวันแสกๆเราสูงก็เลยโอ้ยนี่มันยายแกรนนี่ชัดๆร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ โฟร์ ดี โฟร์ ดี ทรี ดี ไปเลยนะคะมองเห็นแบบภาพชัดเสียงชัด เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันวิ่งออกมาแล้วมันจะตีโดนเราทุกคนมันถือไม้มันเหมือนอันตุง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 ซามูราเลยนะคะแต่มันไม่ใช่ตุงตุงนะคะมันเป็นอันยาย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 ผีแกรนนี่ แล้วมันวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยจู่ๆก็หายไป เฮ้ยความจริงพี่กูกลัวมากเลยนะคือมองแบบนี้คือแบบว่าเออตัวนั้นไม่ใช่โอเค คือตอนแรกที่มองอ่ะเราก็นึกว่าเป็นแบบว่าแค่คนแก่แต่พอมองใกล้ๆมันเป็นผีเลยอะทุกคน โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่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  no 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 มันหลบอยู่ไหนอะทุกคน เฮ้ยอันนี้เปล่า ไม่ใช่อันนี้เป็นต้นไม้ ทุกคน oh no oh no มันไปไหน ทุกคนตอนนี้นะพี่กุ๊กว่าไอ้คุณยายแกรนนี่อ่ะมันน่ากลัวแล้วนะแต่คุณตามันน่ากลัวกว่าเพราะคุณตามันถือไอ้เลื่อยไฟฟ้าด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราดู ไปเรื่อยๆนะเฮ้ยมันทำอะไรที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่าหวังว่ามันจะไม่เอาคนมาทำร้ายนะอุ้ยทุกคนถ้าใครอยากจะแบบว่าเจอบ้านหลังนี้นะให้รีบหนีไปเลยนะคะในระหว่างที่เราบินโดรนดูนะตรงนี้เป็นสนามหญ้านะคะ นี่นี่จะทุกคนจำภาพตรงนี้ไว้แล้วถ้าเจออะไรเราก็ต้องวิ่งวิ่งก่อนเออ วิ่งอย่างเดียวตอนนี้โดรนของเราเฮ้ยไม่มีอะไรเหรอ ว้า ทุกคนมียายแกนี่วิ่ง